วันนี้ทำโบโลเนสซอสหรือซอสเนื้ออิตาลีเป็นสูตรดั้งเดิมวัตถุดิบไม่มากค่ะ จุดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปถ้ามีน้ำมันมะกอกสำหรับผัดก็ใช้แบบนั้นนะคะจะหอมกว่าน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หอมใหญ่กับแครอทสับค่ะ แล้วก็ขึ้นช่ายใช้แต่ก้านประมาณสามต้นค่ะตามสูตรจะใช้ก้านเซเลอรี่ใช้ประมาณ สองสาม ก้านผัดจนผักสุกดีก็ใส่เนื้อหมูสับกับเนื้อวัวสับลงไปค่ะใช้เนื้อหมูอย่างเดียวหรือเนื้อวัวอย่างเดียวก็ได้นะคะยีเนื้อหมูกับเนื้อวัวให้แตกแล้วก็ผัดจนสุกเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศบดหนึ่งกระป๋องใหญ่ค่ะ เอาน้ำสะอาดลงไปล้างกระป๋องนิดหน่อยนะคะมะเขือเทศเข้มข้นหนึ่งกระป๋องเล็กค่ะ คนพอเข้ากันเติมน้ำสต๊อกอีกสองถ้วยนะคะเราไม่มีไวน์แดงเราใส่น้ำสต๊อกแทนถ้ามีไวน์แดงให้ใส่ประมาณหนึ่งถ้วยตวงค่ะต้มไฟอ่อนๆทิ้งไว้สี่ชั่วโมงโบโลเนสซอสยิ่งเคี่ยวนานยิ่งหอมรสชาติดีขึ้นด้วยค่ะคล้ายๆกับการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะคะยิ่งเคี่ยวนานยิ่งหอมแล้วก็รสชาติดีขึ้นจะปิดฝาไว้ไม่สนิทนะคะระหว่างนี้เราต้องคอยมาคนซอสเป็นระยะนะคะกันไม่ติดก้นหม้อหากว่าซอสงวดไปก็สามารถเติมน้ำเพิ่มได้เรื่อยๆค่ะ เราต้มมาสามชั่วโมงแล้วนะคะ ต้มมาสี่ชั่วโมงแล้วนะคะกลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ ใส่นมสดเต็มไขมันลงไป คนให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วย พริกไทยดำเกลือแล้วก็พริกป่นค่ะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะคนให้เข้ากันลองชิมดูนะคะจะเพิ่มรสอะไรก็เพิ่มได้ตอนนี้เลยค่ะ เราจะเพิ่มเกลือครึ่งช้อนค่ะ ต้มต่ออีกสัก สองถึงสาม นาทีแล้วก็ปิดไฟ เสร็จแล้วก็ต้มเส้นพาสต้า จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ โรยพาร์มิซานชีสเพิ่มนิดหน่อย